มอดที่ผมส่งให้
อ๋อ ผมต้องไปเริ่มเล่นใหม่
ลงไม่ยากเลย ไม่ต้องใหม่ก็ได้วะจบแอคหนึ่งมันไม่ได้ห่างกันเยอะ
จะได้เดินไปพร้อมกัน งั้นรอขึ้น Act สองแล้วกัน
คิดหน้าน่าจะได้
เอ๊ ผมไม่รู้อะถ้าจะไปช่วยไกด์ก็ต้อง ก็ต้องเริ่มเล่นใหม่มันจะได้งมไปพร้อมกันอีกผมก็ลืมเหมือนกัน
ใช่เดี๋ยวผมพาวนแมปอยู่แล้ว
ผมก็วิ่งวุ่นนั่นโอ้โห
เอา
สิบกว่าชั่วโมง โอ้เอามาอีกว่ะ สวยงามพระรามเจ็ด
มึงก็ขยันเรียกลูกน้องมึงนะไอเวน
ขยันเรียกอ่ะ หลุดโฟกัสบอสอ่ะ สวย ไปแล้วทำแบบนี้อีกรอบนึงจบแล้ว
ไปเลี้ยงเส
สวัสดี
อืม
อืม
ยังอีกเหรอ
อะไรของมึงเนี่ย
เอาอีกเอาอีก
เป็นไง อาการมันเป็นยังไง ไม่หลอดเลือดลุงสั้นจังเลยอ่ะไม่ได้อัพหรอ
ยังไม่ได้อัพ
ยังยังหาไม่เจอ
อ๋อ ยังหา item ไม่เจอเหรอ
ใช่แล้วเราต้องไปเก็บสี่อัน ได้มาหนึ่ง
สองแล้ว
สี่อันนี้คือจะได้จะได้หนึ่งช่องใช่ไหม
ใช่
ใช่แล้ว
แล้วไอ้พวกที่เขาเก็บกันยาวๆนี่คือยังไงวะ
สวย
เออ
ครบแล้วเหรอ
เกมนี้มันเต็มเท่าไหร่ไม่รู้ไม่ได้
มันมีทั้งหมดกี่อันนะยี่สิบสี่อันเหรอ
สวย
ไอออน
สวยคิวเซล
เล่นเกมหนึ่งรอบนี้มันมีกี่อันอ่ะยี่สิบสี่อันปะ
ชอบ ยี่สิบสี่
นั่นแหละ